เราไม่ได้จุดธูปเราไหว้เลยนะคะ เพื่อน อันนี้คือประตูทางออกนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ โอเคเดี๋ยวนะคะ นี่คือด้านบนของวัดนะคะเนาะ ประตูนะคะเพื่อนๆสวยงามเนาะ เราจะไหว้พระกันนะคะ เขาปิดไว้เพราะว่าแดดส่องนะคะ ด้านนี้ก็เนาะ มืดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดประตูหน้าต่าง นี่มาทำบุญที่วัดก็ได้บุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุกคน ด้านในจะมีพระ ใหญ่เนาะค่ะเนาะ พระใหญ่ เขาปิดไว้เพราะว่าแดดส่องนะคะ ด้านนี้ก็เนาะ มืดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดประตูหน้าต่างนี่มาทำบุญที่วัดก็ได้บุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญที่วัดกันนะคะเพื่อนๆพระ วัดเก่าอยู่ริมโขงตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็เข้าพระก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้านในเนาะ เราไม่ได้จุดธูปนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่คือด้านบนของวัดนะคะเนาะ ประตูนะคะเพื่อนๆสวยงามเนาะ เราจะไหว้พระกันนะคะ เขาปิดไว้เพราะว่าแดดส่องนะคะ ด้านนี้ก็เนาะ มืดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดประตูหน้าต่าง นะคะเนาะ ข้างในก็สวยงามนะคะเพื่อนๆ พระใหญ่จะมีสององค์เนาะ ย้ายมาจากริมโขงนะคะ พระ วัดเก่าอยู่ริมโขง ตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็เข้าพระก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้านในเนาะ เขาปิดไว้เพราะว่าแดดส่องนะคะ ด้านนี้ก็เนาะ มืดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดประตูหน้าต่าง โอเคเนี่ยนะคะ เราไม่ได้จุดธูปนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะเนาะ ข้างในก็สวยงามนะคะเพื่อนๆ พระใหญ่จะมีสององค์เนาะ ย้ายมาจากริมโขงนะคะพัด สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญที่วัดกันนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้จุดธูปนะคะเพื่อนๆเนาะ เราไม่ได้จุดธูปเราไหว้เลยนะคะ เราไม่ได้จุดธูปเราไหว้เลยนะคะ พระ วัดเก่าอยู่ริมโขงตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็เข้าพระก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้านในเนาะ นี่คือด้านบนของวัดนะคะเนาะ ประตูนะคะเพื่อนๆสวยงามเนาะ เราจะไหว้พระกันนะคะ โอเคเดี๋ยวนะคะ เขาปิดไว้เพราะว่าแดดส่องนะคะ ด้านนี้ก็เนาะ มืดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดประตูหน้าต่าง สวัสดีค่ะ เพื่อน อันนี้คือประตูทางออกนะคะเนาะ นี่คือด้านบนของวัดนะคะเนาะ ประตูนะคะเพื่อนๆสวยงามเนาะ เราจะไหว้พระกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญที่วัดกันนะคะเพื่อนๆ พระ วัดเก่าอยู่ริมโขงตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็เข้าพระก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้านในเนาะ ข้างในก็สวยงามนะคะเพื่อนๆพระใหญ่จะมีสององค์เนาะ ย้ายมาจากริมโขงนะคะพระเนาะ ข้างในก็สวยงามนะคะเพื่อนๆพระใหญ่จะมีสององค์เนาะ ย้ายมาจากริมโขงนะคะพระ วัดเก่าอยู่ริมโขงตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็เข้าพระก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้านในเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญที่วัดกันนะคะเพื่อนๆ เขาปิดไว้เพราะว่าแดดส่องนะคะ ด้านนี้ก็เนาะ มืดนิดนึงเพราะว่าไม่ได้เปิดประตูหน้าต่าง โอเคเดี๋ยวนะคะ เราไม่ได้จุดธูปเราไหว้เลยนะคะ เพื่อน อันนี้คือประตูทางออกนะคะเนาะ เราจะขึ้นไปไหว้พระที่โบสถ์กันนะคะเนาะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลยนะคะทุกคน เราเดินขึ้นบันไดกันนะคะเนาะ